สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ทริปนี้เราจะไป kl กัวลาลัมเปอร์ หก วันจุจุ ถ่ายจุ กินจุ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับว่าทริปเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนที่จะทานข้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะทานกาแฟสักแก้วหนึ่งก่อน เพราะว่ารู้สึกมันไม่ค่อยจะสดชื่นสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ถึงแม้ว่าเย็นแล้วก็ตาม ครับผมครับ ก็เมนูยอดนิยมของผมนะครับ อเมริกาโน่ครับ หรือ black coffee คือไม่ต้องใส่หวานนะ เป็นสิ่งที่ดีสุดครับ เพื่อสุขภาพด้วย เออ ฮัลโหล อยู่ระหว่างที่หนึ่งกับที่สองที่มันมีที่ food court อะตอนนี้ก็รุ่นน้องมาแล้วครับ ไอ้หมอ แฟนมาส่ง ไอ้ย่า หอมแก้มกันใหญ่เลย ไปล่ำลากันแล้วเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ตอนนี้ก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เลาส์สรุปเมื่อกี้ผมไม่ได้กินนะเดี๋ยวมากินข้างในแทน สรุปนะครับเลาส์ของ King Power ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ คือเห็นปิดมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วตอนที่ผมเดินทาง ก็ได้ Subway ครับเหมือนเดิมมาประทังชีวิต ตอนนี้เราก็ถึง kl แล้วครับ เครื่องลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาทีนะครับ ซึ่ง late ไปกว่าแผนการเดินทาง ห้าสิบ นาที เดี๋ยวเราจะไปซื้อซิมกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวนั่ง Grab เข้าไปนะครับ เท่าที่ลองเช็คดูนะครับ ค่า Grab ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ริงกิตนะครับ เดี๋ยวก็ไปกับน้องก็หารสองก็สบายๆหน่อย หกสิบห้า ริงกิตก็ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย เกือบห้าร้อยบาทเนาะ จากหน้าตมเนี่ยเราก็จะเจอเลย เป็นร้านมือถือนะครับที่ขายซิมเยอะๆเนาะ ก็ค่าซิมนะครับ ก็อย่างเช่นผมผมเลือกอันนี้ เจ็ด วัน ยี่สิบห้า ริงกิตนะครับต่อหนึ่งซิม ก็ใช้เป็น unlimited อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้ไม่อั้นเลย แล้วก็โทรได้ทั่วทุกเครือข่ายนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน เค เค นะครับ เป็นร้านสะดวกซื้อ ตอนนี้ก็หาอะไรรองท้องนะครับ เพราะว่าจริงๆเราที่กะจะกินเท็กซัสนะครับ แต่ว่าปิดแล้ว เออ กินอะไรดี เอานี้ด้วยกัน หนึ่งร้อย plus ไหนๆก็มาถึงมาเลยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครับ ดูเมื่อกี้ตอนที่เข้ามาเช็คอินก็มีฟอนต์อ่ะนะ นอนรอที่โซฟาเลย มาถึงก็เรียกเขา โอ้โห ตื่นขึ้นมาก็เกรงใจนะ แต่มันทำไงได้ ทุกอย่าง late หมดเลยครับ นี่ก็ late มาทุกอย่างหนึ่งชั่วโมงพอดี หนึ่งชั่วโมง ห้องก็โอเคนะครับที่นี่ สบายดี ห้องละประมาณแปดเก้าร้อย อยู่ คือ location มันดีครับ อยู่ใกล้ๆกับ Little India ก็คือย่าน jamek แล้วก็แถว petaling street นะครับ ก็คือเป็นย่านแถวทางคล้ายๆไชน่าทาวน์ ก็เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนกันวันนี้ เพราะว่านี่ก็เช้าแล้ว จริงๆก็เช้าแล้วเนี่ยตีสี่ ไม่รู้จะตื่นกี่โมง น่าจะเที่ยงแล้วมั้ง เจอกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เราตื่นกันแล้วนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายสองแล้วเนี่ยคือกว่าจะออกมาได้เมื่อกี้ตื่นกันบ่ายบ่ายโมงครับ เหนื่อยมากเลยเมื่อคืน ตรงนี้ก็คือว่าชื่อว่าโรงแรม Avenue J นะครับ Avenue J Hotel นะครับ เจอฝนครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย แต่คือก็ตกปล่อยๆอ่ะนะ แต่ตอนนี้สภาพแบบเมฆนี่คือเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย ยิ่งบริเวณด้านหลังผมเนี่ย มาหนักเลย เดี๋ยวผมจะเดินไปแถวแถว Petaling Street นะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน คือจริงๆอ่ะวันนี้ตั้งใจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ คือห่างจากนี้ไปประมาณแค่ห้าร้อยเมตรเอง บริเวณที่ผมเดินอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นทางเดินนะครับ ที่เขาทำเป็นสวนสาธารณะ คืออยู่บริเวณคืออยู่ตรงเนี้ยแม่น้ำนี่คือแม่น้ำเกลังนะครับ แม่น้ำเกลัง ก็คือ เขาทำไว้สวยงามเลย เดินไปได้รอบๆ เกือบเดินไปถึงนู่นแล้วนะครับไอสถานีพาซาเซนีนะครับ เป็นสถานีที่ใกล้กับ kl Central นะครับ ตอนประมาณสองทุ่มเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะทุกคืนอ่ะ ก็คือจะมีโชว์นะครับ ก็จะมีน้ำพุนะครับ ออกมาจากเนี่ยบริเวณข้างๆของ ของอะไรจะบอกอะไรเขื่อนอ่ะคันคันน้ำเนี่ยครับ คันน้ำเนี่ย เขาก็จะมีมีโชว์ไฟแล้วก็จะมี เสียงมี sound นะครับ มาประกอบ โชว์เป็นโชว์เล็กๆนะครับ เป็น performance เล็กๆ นี่นะครับ ที่เราจะไปกันก็คือชื่อร้านชินคิวยี่ Shin Kee Beef Noodle นะครับ ร้านนี้ผมพยายามไปหลายรอบแล้วนะ แต่ว่า <laughs> มันเต็มครับ เต็มไม่เต็มครั้งหนึ่งเต็มครับ แล้วครั้งหนึ่งก็คือคนเต็มนี่หมายถึงว่าคนรอคิวกันเยอะนะครับ ก็คือรอไม่ไหวหิว แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือไปแล้วก็ปิด บริเวณนี้นะครับ ก็คือเซ็นทรัลมาร์เก็ตนะครับ ตั้งมีก่อก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดเลยนะครับ นานมากเลย ร้าน Shin Kee Noodle นะครับ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเนี้ยก็คือเปิดมาตั้งแต่หนึ่งเก้าสี่เก้านะครับ มีประวัติยาวนานพอสมควรเลยนะครับ ก็คือเท่าที่ดูนะ ก็คือเนี่ย คนเยอะขนาดเนี้ย มันต้องอร่อยแน่นอน เนื้อเนื้อสด ลองดูเขาทำกัน ด้วย อ๋อ จริงๆมีอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นห้อง ตรงนี้ พอดีเขาเรียกเราเข้ามาพอดีเลย ส่วนเมนูนี้นะครับ ก็จะมี อันนี้คือลูกชิ้นล้วนนะครับสิบลูก เส้นหมี่ให้เลือกบีฟุนกับเส้นหมี่เหลือง แล้วก็เส้นคล้ายๆ เส้นใหญ่ป่ะเนี่ย พอฟุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสด ลูกชิ้นเนื้อล้วนกับเส้น ลูกชิ้นเนื้อกับเนื้อ อันนี้ผสมทุกอย่าง แล้วก็จะมีเมนูแห้งด้วย ส่วนราคานะครับก็ สิบสอง ริงกิตนะครับสำหรับไซส์เล็ก สิบสี่ สำหรับไซส์ใหญ่นะครับ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเราก็มาแล้วนะครับ หน้าตา สั่ง mix แต่ว่าเขามาในรูปแบบที่แบบตรงเนี้ยก็ อันนี้ถ้วยสำหรับเส้นเลยหนึ่งจานสำหรับเส้น อันนี้หนึ่งจานสำหรับเนื้อนะครับ ลูกชิ้น แล้วก็เครื่องใน เราแอบดูโต๊ะข้างๆแล้วเขาก็ปรุงๆกันอยู่ ก็จะมีเป็นคล้ายๆพริกนะครับ ซอสพริกเผ็ด แต่เป็นพริกที่แบบไม่มีรสชาติอะไรจริงๆแค่เผ็ดอย่างเดียว แล้วก็จะมี อะไรแล้วนะจิ๊กโฉวแล้วคล้ายๆจิ๊กโฉว ก็พริกพริกไทย ก็อร่อยอีกแบบนะครับ จะดูคลีนๆนะรสชาติ
พี่เลิฟ
อิ่มเลยครับ สั่งจานใหญ่คือเขาให้เส้นเยอะมาก แต่รสชาติจะบอกก่อนนะว่า ถ้าเราเคยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบบ้านเรามายังไง อย่าไปเปรียบเทียบ เพราะว่ารสชาติก็จะต่างกัน ที่เขาจะเอาเป็นเป็นพื้น base ก็คือว่าใช้พวก เป็นน้ำน้ำซุปแบบออกออกกันน่าจะเป็นซีอิ๊วมั้ง อาจจะอย่างนั้น แต่ว่าเนื้อเปื่อยอร่อยครับ เนื้อเปื่อยกับลูกชิ้นเนื้ออร่อยมากจริงๆ มาลองดูครับเผื่อชอบกันนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จรัน petaling street นะครับจรันแปลว่าถนนเนาะจรัน petaling street อืม ยิ่งดึกๆอ่ะค่ำๆเนี่ยคนเยอะเลย เสื้อผ้าครับ พวกของอ c เซสซอรี่เต็มนะครับ ก็จะมีพวกของก๊อปอะไรเยอะเหมือนกันนะ เท่าที่เคยเดินดู ถึงแล้วครับ rexkl เดี๋ยวเรามากินกาแฟกันก่อน Yep.
Having here or takeaway?
อ่าอีเฮเฮ ส่วนข้างบนนะครับคือชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องสมุด คือเขาเอาพื้นที่ตรงเนี้ยของโรงละครเก่าอะครับเป็นห้องสมุดเลย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ รู้สึกว่าวันนี้มันจะมีเทศกาล ดนตรีอะไรสักอย่าง เพราะว่าได้ยินเสียงมาจากแว่วๆมาจากข้างบนเลย Is there a live something like that? The live show?
Uh,
Concert?
it's supposed to be on the weekends,
อ๋อ
Saturday and Sunday. So tonight we're just doing some sound check.
อ้าว sound check บริเวณชั้นนี้นะครับจะเป็นหนังสือเด็กนะ หนังสือเด็กส่วนใหญ่เลย เดี๋ยวเราอาจจะต้องหลบฝนอยู่ในนี้สักพักนะครับ เพราะเมื่อกี้ตอนที่กินกาแฟอยู่ข้างล่างเนี่ยฝนตก ก็เลยเดินขึ้นมาข้างบนเลย ถือโอกาสมา เหมือนจะยังตกอยู่นะครับ ตอนนี้ดู มองไปเห็นข้างนอก ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของบริเวณบาร์เนาะ มีบาร์ด้วย โอ้ เป็นบาร์ สาเกญี่ปุ่นนะครับ ฝน ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณสถานีพาซาเซนีนะครับ มันจะเป็นบริเวณที่ต่อกับรถ เอ็ม อาร์ ที กับรถ เค ที เอ็ม นะครับผม พอดีเมื่อกี้เข้ามาซื้อบัตร Touch and Go นะ บัตร Touch and Go มีมูลค่า ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ริงกิต แต่ข้างในเขาจะมีให้ใช้งานแล้ว สิบห้า ห้า ริงกิต เราก็เลย top up เพิ่มไปประมาณ สามสิบ ริงกิตนะ เดี๋ยวเราจะไปที่เซ็นทรัล เซ็นทรัลมาร์เก็ตกัน นี่นะครับก็เป็นแผนผังของสถานี ของรถไฟสายสีแดงหรือ เอ็ม อาร์ ที นะ สถานีเยอะเลย นี่มาดูนี่ดีกว่า เขามีหลายสายมากเลย พอดีมีคนดูอยู่อะที่นี่เขาก็พัฒนานะครับ บ้านเมืองดีมากเลย คือมันดูแล้วมันสบายหูสบายตานะถ้าเจอแบบ เดินมีทางเดินมีฟุตบาทดีๆเนี่ยน้ำหอม
ใช่
อ๋อไม่ใช่
ของปลอม
อ๋อเหรอ นี่ไงของอินเดีย ดูเป็นอาหรับอาหรับ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่คิดไว้
ก็ใครที่อยากจะมาเดินดูของกระจุกกระจิกนะครับ ก็ลองมาเดินดูที่นี่ได้เนาะ เพราะว่ามีหลายร้านให้เลือกซื้อเลย เนี่ยพวกจานชามโอ้โหยังมีเลยครับ เสื้อผ้าของเบ็ดเตล็ดต่างๆนะ ที่สำคัญนะครับ เดินเข้ามาในนี้มีแอร์ด้วย สบาย
รู้ พี่เอาอะไร เอาไหม
เอาไง Don't be latte Dua. What did the seni mean? Suka is like, right?
Sorry?
Suka, suka is like.
Suka is like, yeah.
What is seni?
Seni is art. Art.
I.
A R T, art.
R art.
Ah.
Ah, suka art. Thank you.
Ah, thank you.
เดี๋ยวมันมีแบบหลอดตรงหลอดตรง หลอดตรงดูดง่ายไม่งอ
โอ้ sedap.
<laughs> Thank you.
Kasih. กินนี่ดีกว่า เขาเรียกอะไรนะ
ไหม
ใช่ไหม
ได้ไหมสรุปขายหรือเปล่า
ไม่ทราบ หน้าคนบ้ากาม
วิวสวย ลึ่งอ่ะ
บริเวณนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณของ Sultan Abdul Samad Building นะครับ ก็เป็นพระราชวังเก่านะของทางสุลต่านที่นี่นะครับ ก็ยังรักษาไว้อย่างดีนะครับ ทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เปิดให้ผู้คนมาเดินชมกัน อืม ผมจะมองเห็น kl Tower เลยนะครับ มุมนี้ก็สวยดี นี่ บังกุนัน Sultan Abdul Samad ว้าว ลองสังเกตนะครับแถวเนี้ยต้นไม้เนี่ยเขาจะเป็นต้นไม้แบบเก่าๆนะคือต้นไม้ที่แบบมีอายุนานแล้วเนาะเขาจะไม่ตัดเลย ดูแล้วร่มรื่นนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าแดดออกเนี่ยก็โหร้อนตับแลบเขาแถวเนี้ยร้อนตับแลบเหมือนกัน มันก็จะร้อนชื้นเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละมาเลเซีย
แมว แม่
ท้องเนี่ย
เออ
ท้องเนี่ย
จริงท้องอยู่ ไม่ได้ก็จริง
ไปแล้ว น้องไปแล้ว น้องไปแล้วน้องไปไหน น้องไปไหนลูก
ท้องท้องโตมากเลย
ไม่รู้ท้องหรืออะไรไม่รู้มันท้องแข็งมากเลย เออเนี่ยมันจะพ่นออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่ว่าเขาจะมีแสดงโชว์แล้วก็จะมีแสงสีน้ำเงินน้ำเงิน โอ้โหเมฆฝน มาอย่างหนาแน่นเลย นี่ไงกุจจิง กุจจิง
ท้องไงวะ
กุจจิง
ท้องไหม จับท้องไหม ท้องแน่นอนเลยนะ
อืมท้อง
ท้องทุกตัวเลยแถวนี้
Close อ่ะ โอเคเดี๋ยวจะไปเอาแบต GoPro ที่ห้องก่อนครับพอดีว่ามันปิดไปแล้ว แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวห้างกัน ดีกว่าเพราะว่าวันนี้คงไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วจริงๆแถวนี้นะครับอาจจะไม่ใช่ย่านที่แบบว่าอยู่ตรงใจกลาง klcc หรือบริเวณบูกิตบินตังนะครับแต่ก็ ทุกอย่างก็หากินได้สะดวกสบายนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรานั่งรถไปนิดเดียวเองเรานั่งรถเนี่ยสายสีแดงไปเนี่ยไปลง ไปลงไอสถานี klcc นะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกกันแล้วนะครับตอนนี้เราเตรียมตัวกันไปที่ klcc นะเพราะว่าเราเปลี่ยนแผนนิดนึงเพราะว่า คือ น้องมันมาน้องมันมาครั้งแรกก็คือเราไม่ได้วางแผนที่จะไป klcc กันด้วยก็เลย เดี๋ยวเปลี่ยนแผนกันไปทานข้าวที่นั่นหาอะไรถ่ายรูปกันแถวนั้นนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดเอ่อหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มแล้วฟ้ายังสว่างอยู่เลย นี่ฝนก็ยังปล่อยๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องออกมาครับไม่งั้นก็ไม่ได้ไปออกไปไหนกันสักที สรุปก็เลยว่าเอ้ยรีบแพ็คกระเป๋าออกมากันดีกว่า เมื่อกี้เมื่อกี้มันตกหยุดตกหยุดอะตอนที่เราอยู่ ที่โรงแรมโอ้แบบไม่ไหวอะ เดี๋ยวไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟนะจาก jamek ไปที่ klcc กัน นี่นะครับเขาก็เริ่มเปิดไฟแล้วเหมือนที่ผมบอกนะครับก็จะเปิดไฟนะครับสีฟ้าๆ แล้วก็จะมีน้ำพุออกมาฟุ้งๆนะครับ แต่ว่าโอ้โหโอ้โหน้ำน้ำเยอะมากเลยหลังจากฝนตก เมื่อช่วงบ่ายตอนที่เราออกมาน้ำยังไม่ขึ้นสูงขนาดนี้นะครับดูน้ำไหลไหลแรงด้วย ตอนนี้เราก็นั่งมันมาถึง KLCC แล้วนะครับ ก็นั่งมาทั้งหมดสี่ป้ายเนาะ ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที เมื่อกี้นะครับ ค่าโดยสารที่เรานั่งมานะสี่สถานีครับ อยู่แค่ หนึ่งจุดเจ็ด ริงกิตเองครับ หนึ่งจุดเจ็ด ริงกิต ก็ กี่บาทอะ ไม่ถึง สิบหก บาท ค่าโดยสารที่นี่ถูกนะครับ ผมบอกเลยว่าถูกมาก ถูกกว่าเมืองไทยมากๆด้วยซ้ำ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้าง Suria KLCC แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปเพื่อตรงไปบริเวณที่มีร้านอาหารเยอะๆนะ บริเวณที่เป็น food court ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดกลางห้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ มันเจ๊งมาแล้วนี่หว่า
อ้าว
มันเคยอยู่ตรงนี้นี่หว่า นี่ฮามีดนี่อร่อย สรุปผมก็เลือกกินเป็นฮามีดนะครับ ร้านฮามีดก็จะเป็นร้านข้าวแกง nasi kandar นะครับ เขาเรียกกันว่าเป็นมาม่ามาม่าเป็นร้านอาหารในถนน ใช้ได้รับอิทธิพลนะครับ รสชาติมาจากอาหารอินเดีย ให้ดูนะ เดี๋ยวเราก็เลือกเลยว่าจะเอาท็อปปิ้งอะไร เช่นกุ้งซีฟู้ดนะครับปลาหมึก ไก่ แล้วก็เลือกเลือกแกงได้ครับ เลือกแกง สรุปผมสั่งเป็นแกงแพะนะครับ แกงแพะข้าวแล้วก็ไก่ทอด ส่วนเนี่ย มี
มี
มีโกเรง
มีอะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ร้านฮามีดก็เหมือนกับร้านที่คือมันเป็นสาขานะครับ คือผมเคยกินที่ปีนังอะเนาะ ตอนนั้นจัดเต็มเลยอะแบบสั่งทั้งซีฟู้ดทั้งเนื้อทั้งไก่ทอด แต่นี้ก็กินง่ายๆครับ พอดี อยากจะเผื่อท้องไม่กินอะไรอย่างอื่นด้วย ตอนนี้โชว์น้ำพุนะครับ ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมกันนะ ว่าสวยแค่ไหน ตอนนี้ก็ฝนลงหนักอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว จะเข้าห้าง เดินทะลุกลับไปแล้วก็เดี๋ยว กลับไปห้องเลยครับ วันนี้หมดแล้วกิจกรรมพอ ยอมแพ้ ยอมแพ้จริงๆ เมื่อกี้ผมเข้าเซเว่นนะครับ ผมไปลองซื้อนี่มา ทีเตลิกนะครับ เตตาลิก ก็คือชาชักเนี่ย อร่อยดี มันเข้มข้นดีนะ ไม่ค่อยหวานมาก ใครมาก็ลองลองมาทานดูนะครับ อร่อยดี ตอนนี้เราก็กลับมาที่ masjid jamek กันนะครับ คือกลับมาที่โรงแรมแล้ว ไม่ไปไหนแล้วครับ เหมือนที่บอกไว้เมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย เนี่ยครับ เนี่ยเขาจะพ่น ควันๆออกมา ตอนนี้ผมอยู่ที่แม็กนะครับ พอดีเมื่อกี้ตอนที่ตอนเย็นที่เรากินมื้อเย็นกันนะกินแล้วมันก็รู้สึกว่ามันอิ่ม มันไม่อิ่มอ่ะมันไม่อิ่มสักเท่าไหร่อันนี้มันรู้สึกหิวๆแล้วก็เลย ตอนแรกว่าจะไปหาอะไรกินนะครับ ที่เป็นอาหาร local นะ ก็ไปเจอร้านเหมือนร้านอาหารจีนก็ปิดไปแล้ว ก็เลยเดินไปเดินมาก็เอ้ยตกลงจะไป เค เอฟ ซี กัน แต่ก็ปิดก็เลยข้ามมาที่แม็ก ก็เลยมาเจอพอดีมีช่วงโปรโมชั่นนะครับผมชีสเบอร์เกอร์ครับชุดละประมาณ แปดสิบ บาทเอง สิบจุดเก้า ริงกิต สิบเอ็ด ริงกิตนะครับ ก็ประมาณ แปดสิบแปด บาทแล้วกันคิดง่ายๆเย้
เบอร์เกอร์อ้วน
ชีสเบอร์เกอร์ก็หน้าตาก็เหมือนของบ้านเราเนาะ แต่เนี่ยมันบูด โค้กโค้กบูด มันไม่ มันไม่ซ่า ไม่รู้มันทำไมมันไม่ซ่า แก๊สหมดมั้ง แต่ที่นี่เขาจะให้ซอสนี้มานะ
แก๊สหมดไม่รับไม่รับผู้โดยสาร
ซอสพริก อ๋อนี่ไง ketchup อ๋อไม่ใช่ เชี่ยให้มาเหมือนกันหมดเลยเออ
ชิลลี่หมดเลย แก๊สแก๊สหมดนี้แสดงว่าไม่รับผู้โดยสารนะ
อืม แก๊สหมดไม่รับผู้โดยสาร